สากลจักรวาล ก็ประกอบไปด้วยกาแล็กซี่หลายล้านกาแล็กซี่ที่เคลื่อนขยายตัวกว้างออกไปด้วยแรงผลักของPlasmaซึ่งหมายถึง สุริยะจักรวาลของเราด้วยซึ่งโลกก็เป็นบริวารอยู่ในนั้นนะ ในห้วงจักรวาลก็จะประกอบไปด้วยไฮโดรเจนซะ 85% กระจายไปทั่วซึ่งในกรณีนี้พระพุทธศาสนา เข้าลึกถึงแก่นแกนความลับของสกลจักรวาลนะ ได้กล่าวถึงเรื่องของจักรวาลวิทยากับการทำงานของอะตอมไฮโดรเจน ที่มีอยู่2อะตอมซึ่ง แต่ละอะตอมก็จะ บันทึกบุญและบาปนะ ไว้ใน อะตอม นะ และ ด้วยแรงของพลาสมานั่นเอง ซึ่ง ได้ขับเคลื่อน ออกมาเป็น7ระดับความถี่ซึ่งเราเรียกว่าสเปกตรัมหรือแถบสีซึ่งก็คือความต่างศักย์ของความถี่คลื่นแสงนั่นเอง และก็บุญบาป คืออะตอมของไฮโดรเจนนะก็จะถูกบันทึกไว้ ในอะตอมของไฮโดรเจน ซึ่งไม่มีวันสูญหายนะเพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ย มันทำลายไม่ได้นะนอกจากแปรสภาพได้ ซึ่งมันก็ตรงกับกฎฟิสิกส์ ที่ว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย นะย่อมเป็นไปตามกรรมเวียนว่ายตายเกิดมนุษย์ไปเป็นสัตว์สัตว์ไป เป็นมนุษย์อย่างนี้นะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิไปเพราะว่าสเปกตรัมหรือชั้นของอวกาศก็จะถูกแบ่งออกเป็น7ระดับด้วยกันซึ่งก็ตรงกับ ในแนวของพระอภิธรรมปิฎกนะซึ่งบันทึกไว้เป็นหลักฐานเป็นเรื่องของจักรวาลวิทยานะ เรียกว่ามโนทวารวิถีนี่แหละคือลักษณะของการเคลื่อนที่นะของ Plasma นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของรูปและนามซึ่งพลังของสเปกตรัมที่ถูกส่งไปในอวกาศที่แตกต่างกันก็จะส่งผลให้ ไฮโดรเจนอะตอมเนี่ยนะแตกต่างกันนั่นก็หมายถึงว่า บุญและบาปที่อยู่ในอะตอมของไฮโดรเจนที่ไปทำปฏิกิริยาก็ทำให้ สิ่งนั้นหรือ จุลชีพนั้นๆเนี่ย นะไปอยู่ในสเปกตรัมไหน ก็จะได้รับผลตามนั้นนี่แหละเรียกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเห็นไหม มันก็แตกต่างกันเพราะกระแสของ Plasma กระจายไปทั่วสกลจักรวาลและรวมไปถึงโลกของเราด้วย คลื่น ทั้งหลายที่กระจายไปทั่วสกลจักรวาลไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างคลื่นแสงคลื่นเสียงนะต่างๆนั้นก็มาจากแรงขับดันของPlasmaนั่นเองและตัวของโลกก็ได้รับ พลังของPlasmaที่ส่งมาอย่างโลกซึ่งความแตกต่างของPlasmaโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่2ชนิดด้วยกันคือ โซลาร์พลาสมาคือ พลาสมาที่มาจากดวงอาทิตย์นะอันนี้เรารับตรงจากดวงอาทิตย์นะก็จะส่งผลต่อกล้ามเนื้อและระบบพื้นผิวเราจะเห็นได้ว่าคนป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนะ ถ้าใครอยู่ในร่มตลอดไม่ออกมาถูกแดดเนี่ย ภูมิคุ้มกันนะก็จะ บกพร่องนะก็จะเข็นคนป่วยออกมาตากแดดเพื่อให้ผิวหนังสังเคราะห์นะพลาสมาเข้าไปสู่ร่างกายและแปรสภาพเป็น เอนไซม์เป็นโปรตีนเป็นสาร ต่างๆนะที่ทำให้ร่างกายนั้นมีภูมิคุ้มกันแข็งแรง อีกส่วนหนึ่งก็คือ กระแสของพลาสมาที่ส่งจากดวงอาทิตย์ ไปหาดวงจันทร์และสะท้อนจากดวงจันทร์เข้าสู่โลกในส่วนนี้ก็จะส่งผลต่อระบบ สารเหลวในร่างกายเช่นน้ำเหลืองและเลือดนะโดยเฉพาะการ แปรเปลี่ยนของ อารมณ์นะของ พลาสมาจากดวงจันทร์ก็จะทำให้เรานะหรือผู้ที่รับพลาสมาจากดวงจันทร์เนี่ยคามดาวนะ แม้กระทั่งสรรพสัตว์หรือต้นไม้ก็เหมือนกันนะจะทำให้เป็น ผู้ที่มีเหตุผลนะคือพลาสมาที่มาจาก ดวงจันทร์แต่ถ้าเป็นพลาสมาที่มาจากดวงอาทิตย์ก็จะส่งผลให้เร่าร้อนนะเป็นลักษณะของความร้อนในลักษณะของจันทร์ก็จะเป็นความเย็นนี่ อันนี้คือความต่างของ พลาสมาและอิทธิพลที่ส่งผลโดยธรรมชาติสู่มนุษย์และสรรพสัตว์ที่อยู่ในโลกเราก็จะกล่าวถึงเรื่องของพลาสมาที่ส่งผลกับมนุษย์นะ ว่าด้วยเรื่องของรูปและนามนะรูปก็คือภาพที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้มันเกิดจากความต่างของสเปกตรัมหรือแถบสีก็คือ สิ่งที่เรามองเห็นและ ตาได้แปลสัญญาณสิ่งที่สะท้อนกลับมา สู่เรตินาเข้าสู่สมองและแปลว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรเราเรียกว่ารูปนะ ภาพที่เรามองไม่เห็นนะก็มีนะเป็นความรู้สึกนะแล้วก็เรามองเห็นใน imagination นะเช่นความฝันหรืออารมณ์นะภาพในใจที่ทำให้เกิดอารมณ์โกรธรักชอบเกลียดนี้เป็นต้นอันนี้เรียกว่านามทั้งหมดนี้ก็เกิดจากลักษณะของ pigment นะที่เป็นรูปที่สัมผัสแตะต้องได้เนี่ยก็คือ pigment หรือเม็ดสีนะฮะเป็นโมเลกุลของเม็ดสีที่มาเรียงกันนะด้วยพลังของพลาสมาและ จัดรูปแบบออกมาเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ว่าความถี่นั้นเนี่ยนะจะระดับไหนนะ เสียงก็เหมือนกันนะก็จะถูกกำหนดโดย Bioplasma Atomic Fusion ก็จะทำให้มีพลังที่เคลื่อน จุลชีวะต่างๆนะซ่อมเสริมโมเลกุลนะหรือว่าเซลล์ต่างๆตามกำหนดได้อันนั้นเป็นเรื่องของคลื่นเสียงแต่เราจะพูดถึงเรื่องของภาพนะหรือรูปนะครับแล้วก็อารมณ์นะคือนามนะ อารมณ์นั่นก็คือ Bio Electromagnet นะสำหรับรูปก็คือ pigment หรือเม็ดสีที่มาเรียงกันนะทั้งสองอย่างนี้นะ ก็จะเป็น ผลที่เกิดจากการปฏิภาคของ Bioplasma Atomic Fusion นะ ในลักษณะของพลาสมาที่ส่งผลต่อร่างกายของมนุษย์นะนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็พบว่าพลาสมาเป็นปัจจัยในการสร้างเสริมแร่ธาตุในตัวของเรานะเช่น โซเดียมหรือแคลเซียมเป็นต้นนะอย่าง โซเดียมก็จะรักษาสมดุลเรื่องสารเหลวและน้ำและความดันโลหิตสำหรับแคลเซียมนะร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ต้องอาศัยพลาสมานะ เป็นตัวที่สร้างกระดูกเพราะฉะนั้นคนที่กระดูกผุนะหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกนั่นก็หมายถึงว่า พลาสมาเนี่ยนะไม่ได้ช่วยกระตุ้นแคลเซียมหรือว่ามักจะอยู่ในร่มนะสารในร่างกายมันไม่ สังเคราะห์นะในเรื่องของแคลเซียมให้เกิดขึ้น นะเพราะฉะนั้นการกระตุ้นพลาสมาหรือควบคุมพลาสมาได้เนี่ยนะก็จะทำให้ร่างกายนะแข็งแรงเราจะเห็นว่าในอุเทสิกะเจดีย์หรือ เจดีย์ที่เก็บเครื่องใช้ของพระพุทธองค์จะไม่มีไม้เท้านะพระพุทธองค์ไม่ได้ใช้ไม้เท้าเลยนะท่านอายุ 80 ก็ไม่ได้ใช้เพราะร่างกายของท่านนั้นแข็งแรงเนื่องจากว่าท่านใช้อานาปานสติควบคุมพลาสมาที่จะไปกระตุ้นให้แคลเซียมเนี่ยมันทำงานแล้วก็ กระตุ้นให้โซเดียมในร่างกายเนี่ยสร้างสมดุลพวกความดันโลหิตพวกสารเหลวน้ำเหลืองทั้งหลายนะในร่างกายเนี่ยนะทำงานอย่างสมดุลยภาพนะ ในทางพระพุทธศาสนาก็จะมีวิธีการควบคุมนะพลาสมาเป็นการปฏิบัติเราเรียกว่ากสิณนะกสิณะแปลว่าเครื่องยังให้เกิดแสงสว่างแสงสว่างในที่นี้ก็คือ แสงที่มันเกิด explode หรือการระเบิดขึ้นนะทั้งนั้นนะฮะที่มันเกิดแสง spark อ่ะไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหรืออะไรนั่นก็คือการ เกิดประกายนะการว่าประกายหรือแสงสว่างนั้นแหละเรียกว่ากสิณะแล้วก็ การระเบิดก็ ระเบิดมากมันก็สว่างมากใช่ไหมฮะนั่นแหละลักษณะนี้ก็คือแปลว่าแผ่ไปขยายไปนะนั่นก็คือการแผ่ขยายพลาสมาและควบคุมให้สามารถปรับแปลงสิ่งต่างๆแม้กระทั่งหน่วยชีวะในร่างกายของเราได้ อย่างไร้ขีดจำกัดนั่นก็คือสามารถจะเปลี่ยน เจเนติก โครงสร้างของพันธุกรรมนะซึ่งเดี๋ยวเราได้กล่าวถึงว่า ทำไมพลาสมาจึงสามารถที่จะเปลี่ยน ระบบพันธุกรรมนะหรือ DNA ของมนุษย์ได้นะ ในลักษณะของการปฏิบัติซึ่งเรียกว่ากสิณนี้นะก็อาจจะมี2ชนิดด้วยกันคือรูปกสิณคือ กสิณภายนอกที่ควบคุมแมสที่เราบอกว่ารูปที่มาจากสิ่งที่เราเห็นหรือสัมผัสแตะต้องได้นะอันนี้ก็มาจากการเรียงตัวของโมเลกุลนะที่เราสามารถรับรู้สัมผัสแตะต้องได้ด้วยปัญจทวารนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือวิญญาณกสิณอันนี้อยู่ภายในของเรานะเกิดจากไบโออิเล็กโทรแมกเนตล้วนๆคืออารมณ์ล้วนๆนี่อันนี้ก็เป็นลักษณะของ นามนะหรือของพลาสมา จำกัดความง่ายๆก็คือ รูปได้แก่แมสหรือสสารนะพลาสมาก็ได้แก่ปฏิสสารเพราะฉะนั้น การทำกสิณหรือปฏิบัติกสิณตามหลักของอานาปานสติ ของพระพุทธศาสนาคือการควบคุมสสารและปฏิสสารคือ mass and antimatter นะสองอย่างเพราะว่าเมื่อสสารแปรสภาพเป็นปฏิสสารนะเป็น antimatter จะมีพลังยิ่งยวดไม่สามารถจะคาดคำนวณได้ว่ามีพลังขนาดไหนนะก็คิดดูว่าในการที่ระเบิดของ bioplasma atomic fusion ในร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะผลักดันให้เลือดเนี่ยนะ วิ่งไปตามท่อของเส้นเลือดในร่างกายซึ่งถ้าเอามาต่อกันแล้วเนี่ยเราสามารถจะพันรอบโลกได้ถึง2รอบครึ่ง เป็นอย่างนั้นทุกวินาทีตลอด 24 ชั่วโมงชั่วชีวิตของเราไม่ว่าเราจะมีอายุจะกี่ร้อยปีก็แล้วแต่นี่คือพลังของปฏิสสารที่เกิดขึ้นจากการปฏิภาคอันเรียกว่า Bioplasma Atomic Fusion ในลักษณะของการควบคุม Bioplasma Atomic Fusion นั้นนะก็จะเป็นลักษณะของการควบคุมในแต่ละระดับ คำว่าระดับนั้นก็คือสเปกตรัมคือแถบแสงนะซึ่งจะมีลักษณะทั้งหมดอยู่ 7 แถบแสงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแถบแสงต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะควบคุมบังคับได้ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าฉัพพรรณรังสีในภาษาบาลีเรียกว่าฉัพพรรณรังสิยา นุภาเวนะนี่แหละฮะ